สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เป็นไทยโพสต์ฉบับวันพุธที่เจ็ดเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับ วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่าชอสุรเชษฐ์ช้ำชอเนี่ยหมายถึงชอช้าง แล้วก็สุรเชษฐ์เนี่ย สะกดว่าสอเสือสระอุรอเรือสระเอชอช้างชอช้าง สอฤษีทอสันฐานการันชอช้างสองตัวนะครับชอสุรเชษฐ์ช้ำ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมจะบอกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ไม่มีโอกาสเพราะว่าผมไม่เคยรู้จักท่านครับ อยากจะบอกว่าชื่อสุรเชษฐ์เนี่ย มันมีพลังดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชอช้างเชือกเดียว คือมีชอช้างตัวเดียว เท่ากับพลังช้างสารอยู่กับตัวท่านเต็มๆแบบนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่จะมาชนกับท่านเนี่ยเท่ากับมาชนกับพญาช้างสารเลย เหยียบแป๊ดเดียวแบนแต๊แต่แหละครับ แต่ท่านเนี่ยกลับเอาช้างอีกเชือกหนึ่งไปเบียดอยู่ด้วยกัน เป็นสุรเชษฐ์ สะกดว่าสอเสือสระอุรอเรือสระเอชอช้างชอช้างเห็นไหมครับชอช้างชอช้างคือเติมเข้าไปชอช้างชอช้างสรสี ทอสันฐานกรัน พอเอาช้างอีกเชือกหนึ่งไปเบียดอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เสร็จนะสิครับ ช้างเจ้าถิ่นจะพอใจได้ยังไงครับในเมื่อมีช้างต่างโขลงเนี่ยมาเบียดอยู่มันก็ต้องเกิดศึกช้างชนช้างต้องพังกันไปข้างหนึ่งก็เท่านั้นเอง แต่ไม่ว่าช้างเชือกไหนจะพังเนี่ยก็ไม่เท่ากับตัวเราพังหรอกครับ พลังช้างสารที่เคยมีต้องลดหวบหายไปแม้ว่าไม่ถึงขั้นล้มไปด้วยกันทั้งสองเชือกแต่ที่อยู่เนี่ยก็จะอยู่ในสภาพของช้างป่วยนั่นแหละครับ โจ๊กกระปี้กระเป๋า จึงกลายเป็นโจ๊กกระปกกระเปี้ยยังไงล่ะครับ โดนกพคตรเสยไปเบาๆเมื่อวานนี้เท่านั้นแหละครับ บิ๊กโจ๊กเนี่ยล้มแผลหงายท้องแหแก่เลยนะครับ ที่ปักหลักให้สัมภาษณ์โต้สวนกระแสด้วยคำโตทุกครั้งแต่คราวนี้เนี่ยโจ๊กหายจ้อย ขนาดทนายสิทธาคู่ขาคู่ใจเนี่ยยังบ่นว่าตามหาไม่เจอเลยนะครับ ถ้าบิ๊กโจ๊กปรึกษาผมสักคำเนี่ยผมจะแนะ ให้เพิ่มชอช้างเข้าไปในชื่ออีกสักสองเชือก รวมแล้วก็เป็นชอชอชอ เท่ากับสุรเชษฐ์ชอช้างสามตัวแบบนี้เนี่ยเออมันจะเป็นอภิมหามงคลนะครับรับประกันได้เลย ช้างมงคลเนี่ยต้องช้างสามเสียน ดูอย่างเอราวัณพาหนะของพระอินทร์นั่นยังไงล่ะครับ ส่วนช้างสองเสียนเนี่ยถ้าจะมีก็เป็นช้างชนช้างอย่างที่ว่านั่นแหละครับฉะนั้นเนี่ยน่าเสียดายครับ น่าเสียดายไหนๆจะเพิ่มสักทีนึงก็เพิ่มให้มันครบสามเสียนไปเลยก็จะเรียมเรเรไรไปแล้วนะครับ แบบนี้ชีวิตที่สิบของบิ๊กโจ๊กจะมีไหมเนี่ยอาจจะมีคนถามอย่างนี้นะครับอ่ะ มาดูบางตอนว่ากพคตรเนี่ย ท่านวินิจฉัยเอาไว้อย่างไร เนื้อหาบอกว่าอย่างนี้ครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้อุทธรณ์ว่าคำสั่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สั่งให้ผู้อุทธรณ์ออกจากราชการไว้ก่อน เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขอให้คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจตัวย่อก็คือกพคตร พิจารณาแล้วก็วินิจฉัยให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวกพคตรเนี่ยได้พิจารณาวินิจฉัยตามอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายบัญญัติและตามกฎของกพคตร ว่าด้วยอุทธรณ์และการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดให้ใช้วิธีการไต่สวนและได้ดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงโดยคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ได้ทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอและมีโอกาสได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตนแล้ว ผู้อุทธรณ์ คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ชอช้างสองตัวเนี่ยนะครับ ได้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญาและถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง คู่กรณีในอุทธรณ์คือพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาผู้ออกคำสั่ง อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในมาตรา หนึ่งร้อยห้า มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และก็มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ประกอบกฎกตรว่าด้วยการสั่งพักราชการและออกจากราชการไว้ก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วินิจฉัยว่าคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคำสั่งที่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดและกฎกตรกำหนด และเป็นการใช้ดุลยพินิจที่เหมาะสม จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย วินิจฉัยยกอุทธรณ์และยกคำขอกำหนดวิธีการชั่วคราวของผู้อุทธรณ์ นี่แหละครับ คำวินิจฉัยออกมาอย่างนี้ ก็ เก็บฉากครับ เก็บฉากไปเลยนะครับไอ้ที่หวังว่าจะเข้าชิงผบตรเนี่ยเก็บฉากไปได้เลยไปร่างคำฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดภายในเวลาเก้าสิบวันยื้อเวลาตายไว้ก่อนดีกว่านะครับเผื่อจะฟลุก หรือว่าคิดจะฟ้องใครต่อหรือเปล่านะครับนายกก็ฟ้องไปแล้วนี่ครับกตรก็ฟ้องแล้วจะต้องฟ้องกพคตรอีกสักรายหนึ่งไหมครับที่วินิจฉัยออกมาแล้วไม่เป็นคุณเนี่ยนะครับ ผมก็บอกจนปากจะฉีกถึงตูดอยู่แล้วนะครับว่าจะตะแบงไปทำไม ในเมื่อมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดของพรบตำรวจแห่งชาติพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเขาบอกเอาไว้ชัดนะครับว่า ข้าราชการตำรวจผู้ใดมีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง จนถูกตั้งกรรมการสอบสวน หรือถูกตั้งข้อหาว่ากระทำความผิดอาญาหรือถูกฟ้องคดีอาญาเว้นแต่เป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษเนี่ย ผู้มีอำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าหรือผู้บังคับบัญชาอื่นตามที่กำหนดในระเบียบกตรมีอำนาจสั่งพักราชการหรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อรอฟังผลการสอบสวนพิจารณาทางวินัยได้ ก็นี่แหละครับ ในเมื่อบิ๊กโจ๊กเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฟอกเงินซึ่งเป็นความผิดทางอาญาร้ายแรงไปมอบตัวแล้วตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว มันก็ต้องเข้าตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ซึ่งเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งผบตรเนี่ยเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ คือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนก็เท่านั้นแหละครับมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยบิ๊กโจ๊กต่างหากที่สับสนไปเอง สับสนเพราะไปฟังที่อาจารย์วิษณุเนี่ยแถลงผลสอบข้อเท็จจริงที่นายฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานสอบเมื่อเดือนมิถุนายนนั่นแหละครับ เพราะว่าการแถลงของอาจารย์วิษณุเนี่ย ถูกจริต ถูกประโยชน์ตัวเอง ก็เลยทึกทักว่าแบบนี้ชนะแน่ๆเลยคึกเต็มที่เลยไม่เชื่อเนี่ย อ่ะลองไปดูลีลาการแถลงของอาจารย์วิษณุบางช่วงบางตอนก็ได้นะครับ อาจารย์วิษณุบอกว่าอย่างนี้ครับ เนื่องจากเมื่อวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการออกคำสั่ง ถึงสามคำสั่งด้วยกัน คือสั่งให้กลับ ตำรวจ สั่งตั้งกรรมการสอบวินัยแล้วก็สั่งให้ออกจากราชการไปก่อน ซึ่งเป็นปัญหาและมีการหารือคณะกรรมการกฤษฎีกาโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยมีมติสิบต่อศูนย์ เห็นว่าการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยกระทบต่อสิทธิประโยชน์และหน้าที่รวมทั้งสิทธิการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ จึงต้องทำตามคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวนแต่เรื่องนี้ไม่ผ่านคณะกรรมการสอบสวนคณะกรรมการกฤษฎีกาจึงมีความเห็นว่าไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรมให้ไปดำเนินการให้ถูกต้อง โดยสถานภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขณะนี้ถือว่าอยู่ระหว่างการรอนำความกราบบังคมทูล จำเป็นอย่างยิ่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะต้องไปตรวจสอบว่าทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ อาจารย์วิษณุแถลงเอาไว้อย่างนี้แหละครับ ได้ฟังคำว่ากฤษฎีกามีมติสิบต่อศูนย์เท่านั้นแหละครับโอ้โหบิ๊กโจ๊กนี่คึกเลยแล้วก็เชื่อตามเป็นตุเป็นตะไปเลยนะครับ ประเด็นจะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนต้องทำตามคำแนะนำคณะกรรมการสอบสวนก็ดี ประเด็นระดับรองผบตรเมื่อสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลแต่ยังไม่ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลถือว่าทำข้ามขั้นตอนก็ดี ประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการหยิบเอาความวรรคหนึ่งในขั้นตอนหนึ่งของมาตราหนึ่งโยงไปผสมกับอีกบางวรรคในอีกมาตราหนึ่งคือโยงมั่วไปหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วในแต่ละมาตราของพรบตำรวจเนี่ยมีความสมบูรณ์ในตัวมันเอง สำหรับปฏิบัติในกรณีนั้นๆในขั้นตอนนั้นๆถ้าเกิดจะเชื่อมโยงไปประกอบกับมาตราไหนในมาตรานั้นก็จะกำหนดเอาไว้ชัดเลยนะครับ อย่างกรณีบิ๊กโจ๊กตกเป็นผู้ต้องหาคดีร้ายแรง มาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยบอกเอาไว้เลยว่าให้ผู้มีอำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยห้า สั่งพักราชการหรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อรอฟังผลการสอบสวนพิจารณาทางวินัยได้ จบครับ จบเลยไม่ต้องไปรอคำแนะนำจากคณะกรรมการสอบสวนอย่างที่กฤษฎีกาชุดอาจารย์วิษณุเนี่ยไปโยงเอามาตราโน้นมาตรานี้มาตีความให้ยุ่งกันไปหมดนะครับ แล้วเนี่ยครับ คดีตามมานี่ยังกระไข้ทับฤดูเลยเห็นไหมครับ เมื่อวานนี้ปปงก็ให้อายัดเงินในบัญชีเงินฝากของบิ๊กโจ๊กและก็ภรรยาเพิ่มเติมอีกสามรายการเอาไว้เป็นการชั่วคราว มูลค่าก็ราวๆสัก สี่แสนแปดหมื่น บาท ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ คณะกรรมการสอบวินัยสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่เพื่อเรียกบิ๊กโจ๊กกับพวกเนี่ยมารับทราบข้อหาในประเด็นทำผิดวินัยร้ายแรง บิ๊กโจ๊กตอนนี้เนี่ยเหมือนกับแบตเตอรี่หมด power bank ก็ไม่มี มติกพคตรประกาศเป็นทางการวันไหนเนี่ยก็ถึงขั้นตอนนายกนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พ้นจากตำแหน่งรองผบตร ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเป็นยกที่สอง ในทางสู้ของบิ๊กโจ๊ก ถ้าหวังชนะเอาอย่างนี้สิครับไปเพิ่มชอช้างอีกหนึ่งตัว กับทอสันฐานอีกสองตัวเป็นสุรเชษฐ์สะกดว่าสอเสือสระอุรอเรือสระเอชอช้างชอช้างชอช้าง สรศรีทอสันฐานทอสันฐานและก็ทอสันฐานกรัน อย่าลืมนะครับช้างสามเสียนบวกกับทศกัณฐ์เนี่ย คือทั้งเทพทั้งมารอาจจะช่วยได้นะครับอายุราชการก็อีกตั้งเจ็ดปีเนี่ยโจ๊กรอได้ครับพลตำรวจเอกกิตรัตน์ขึ้นผบตรไปก่อนก็คงไม่ว่าอะไรกันนะครับ